เปิดของขวัญที่เจเจตริน ซื้อให้ลูกสาว น้องเจด้า สมฐานะพ่อแท้ๆ หากย้อนกลับไปในตอนที่เจด้าหรือลูกสาวเจเจตรินอายุ สิบหก นั้น คุณพ่อยังหนุ่มเจเจตริน ก็ทำเซอร์ไพรส์ลูกสาวสุดรักด้วยการควักกระเป๋า ซื้อรถยนต์สุดหรูให้เป็นของขวัญเสียเลย พร้อมกับโพสต์ว่า ปีนี้ครบ สิบหก ปีมีใบขับขี่แล้ว พ่อขอเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญหนักนิดหนึ่งนะลูก เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยจริงๆสำหรับเจด้าณลำเลียงและก่อนหน้านี้ เจเจตริน ปลื้มลูกสาว เจด้าจิดาริน เรียนจบคว้าปริญญาตรีคุณพ่อคนเก่ง ยังแสดงความดีใจกับลูกสาวเจด้าจิดารินณลำเลียงที่เรียนจบปริญญาตรีจาก University of California Los Angeles จากอเมริกาอย่างเป็น ทางการซึ่งเจ้าตัวก็ได้มีส่งข้อความไป congrats เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเตรียมมีของรางวัลให้รอลูกสาวกลับมาเมืองไทยมารับของขวัญส่วนตัวก็พูดคุยตลอด เวลามีการแนะแนวการทำงานดำเนินชีวิตต่อไป เพราะลูกมีมาปรึกษาอยากหา connection ที่ไทย เลยแนะนำให้ฝึกพูดภาษาไทยก่อน ซึ่งเจด้าอยากจะใช้ชีวิต อยู่ที่เมืองนอกหรือไทยก็เห็นด้วยหมด ส่วนเรื่องความรักของลูกสาวที่เปิดตัวแฟนหนุ่มก็เห็นภาพแล้ว แต่ไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้มองให้เป็นเรื่องส่วนตัวของลูก เห็นลูกมีความ ก็มีความสุขไปด้วย เพราะนอกจากจะถอดแบบด้านความสวยมาจากแม่ที่การันตีด้วยดีกรีนางงามแล้ว เรื่องของความสามารถก็ดูจะไม่แพ้ผู้พ่อ เลยก็ว่าได้ทั้งบัลเล่ต์ฮิปฮอปแจ๊ส หรือจะแดนเท้าไฟอย่างในเวทีคอนเสิร์ต ยี่สิบ ปีเจ เจตริน เจด้าก็โชว์ลวดลายพรายพลิ้วประหนึ่งเจ เจตริน เวอร์ชั่นผมยาวอย่างไรก็อย่างนั้น และก่อนหน้านี้คุณพ่อเจเจตริน รวมตัวลูกชายทั้งสามต้อนรับพี่สาวเจด้ากลับไทยทานข้าวพร้อมหน้าสุดอบอุ่น รวมตัวกันพร้อมหน้าพร้อมตาต้อนรับเจด้าจิดาริน ลูกสาวคนสวยของคุณพ่อเจเจตริน กับอดีตภรรยาคุณแม่จีน่าจิดาภาบินกลับมาเมืองไทยหลัง จากบินไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยใช้ชีวิตอยู่กับคุณแม่ที่อเมริกาล่าสุดพ่อเจนำทีมลูกชายทั้งสามเจ้านายเจ้าขุนและเจ้าสมุทรรวมตัวทานข้าวกันแบบ พร้อมหน้าพร้อมตาเผยภาพและคลิปน่ารักความผูกพันกันระหว่างพี่สาวน้องชาย โดยพ่อเจลงภาพหมู่พร้อมแคปชั่นว่าครอบครัวไม่ได้เจอกันนานแค่ไหน แต่พอกลับมารวมตัวกันก็อุ่นเหมือนเคยแถมดูจากภาพแล้ว ต้องยอมครอบครัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยหล่อหน้าตาดียกบ้านจริงๆเรียกได้ว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันในรอบหลายปี